Arty guita.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะเดินทางไปเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีกันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนนะคะ เด็กๆก็นอนกันอยู่ในรถอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะออกเดินทางตอนเที่ยงคืนกันนะคะ ถึงนู่นก็น่าจะเช้าพอดีอะค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะ
โอ้แฟลชสว่างมาก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ กดเลยกดเลย
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจังหวัดกาญกันแล้วนะคะ
ตื่นขึ้นมาแล้วนะคะใครตื่นคะขอเสียงหน่อย
ดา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 
สงสัยจะไม่ใช่คนนะคะเป็นเสียงมนุษย์ต่างดาวนะ ขอเสียงหน่อยค่ะ ใช่คนไหมคะ
กันค่ะ
โอ้ฟันขาวโบ๊ะเลยนะคะ ฟันสะท้อนแสง อันนี้นะคะ อันนี้เป็นคนหรือมนุษย์ต่างดาวคะ ตื่นแล้วค่ะใกล้ถึงแล้ว
พ่อตื่นแล้ว
เดี๋ยวรอ ฟ้าสาย
ตอนนี้เราก็ถึงจังหวัดกาญแล้วนะคะ แต่คนขับง่วงมากเลยนะคะ ก็เลยให้คนขับนอนพักก่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราค่อยเดินทางต่อนะคะ เราก็พาเด็กๆแวะที่ปั๊มก่อนนะคะ ตอนนี้ก็กินข้าวกัน หา ที่กินข้าวกันก่อนนะคะ
นี่นะคะ
มีแต่รถแต่
นี่เนี่ยแล้วนี่เป็นตัวอะไรล่ะคะไม่ใช่คนเหรอ
มีแต่รถไม่มีคนเลย
อ๋อนี่ไม่ใช่คนเหรอที่พูดอยู่เนี่ย
เนี่ย รถเยอะแยะเลย รถเยอะแยะ
เป็นเวลา6 โมงแล้วนะคะ นี่นะคะฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะคะพระจันทร์ยังอยู่เลยนะคะ โอ้
พอเล่นสว่างแล้ว
กองทัพต้องเดินในท้องนะคะ กินก่อน กองทัพเดินในท้องนะคะกินอะไรกันคะ
หมู
<laughs> ไอ้นี่
กินเหล็กแล้วแม่
ว่าหมูฉันเป็นหนังยางเหรอ
กินเหล็กแม่
หมูแดดเดียวนะคะ แต่เมื่อวานฝนตกนะคะไม่มีแดดนะคะ ข้าวเหนียวติดนิ้วโป้ง โอ้อร่อยไหมคะ กีตาร์ล่ะไปกินเร็ว เร็วกินข้าวก่อนกินยังจกยังจกข้าวเหนียวยัง เดี๋ยวจะไปแล้ว ลืมเอาบอนนี่มานะคะที่นี่นะคะเลี้ยงควาย2 ตัวนะคะ
ที่นี่เลี้ยงควายครับ
เออ ควายยังเมินได้ทำไมใช้เท้างั้นล่ะ
ดูควายควายเหมือนหน้าโมโหเลย
ใช้เท้าไม่ได้นะลูก ควายเขายืนเขาดีๆไปเตะเขาทำไมเนี่ย นิสัยไม่ดี
เอาหนูล้างมือ หนูล้างมือ
นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ
ควายว่ายน้ำแล้วจริงๆนะ
เฮ้ยเขามีที่นั่งอะไรอ่ะคิดว่าตรงนี้มาต้าดูที่เขามีอะไรบ้าง
มีควาย
อุ้ยโอ้เขามีแบบว่าเดินเข้าไปได้เนี่ยดิเดินไปแล้ว
อุ้ยน่ากลัว
ตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดนะ ไปดูสิคะมีอะไรบ้างนู่นไปดูมีควายเต็มเลยนะ โอ้โหนี่เขาเป็นสวนเลยอ่ะ
ใต้นั้นน่ะ
นี่ปั๊มปตท.ไซโยกนะคะ โอ้โหเขาทำสวยมากเลยอ่ะ อุ้ย เจ้าทุย เจ้าทุยอุ้ยมีกังหันปตท.ด้วยไปสินี่เขายังไม่ได้เปิดน้ำถ้าเขาเปิดน้ำน่าจะสวย อ่ะต้าควายแอบอยู่ตรงนั้นตัวนึงเห็นไหม ตาเอ๋น้องควายมองหน้าตาด้วย <laughs> ไป
น้องควายตามดำเลย
เฮ้ย มันเหมือนบาร์นี่เลยอ่ะ
อีหลา
<laughs> อ่ะกลับไงเนี่ย <laughs> ไปตามมา
ตามมาแม่ตาเป็นผู้นำ ผู้นำที่ดี
มาเร็วตามมา
ผู้นำที่ดีต้อง
ระวังตกน้ำนะคะ
เป็นปอบ
อเมซอนนะคะนี่ปั๊มอเมซอนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเช้านะคะเราก็กำลังจะเดินทางต่อไป ยังที่แรกที่เราจะไปวันนี้นะคะก็คือเขื่อนวชิรานะคะเพราะว่าเขื่อนวชิราเปิดตั้งแต่6 โมงเช้านะคะเราจะแวะเขื่อนวชิราก่อนเพราะว่าเรายัง ไป ปลายทางของเราไม่ได้เพราะว่า โรงแรมให้เข้าเช็คอินตอนบ่าย 2 โมงนะคะ อันนี้ก็ตึกแล้วนะคะดูดาวนี้นะคะโอ้โห ตีไปไหนคะ รู้ป่ะเนี่ยเขาไปไหนกัน ฮะ ไม่รู้เลยอาต้ารู้เปล่าเขาไปไหนกัน
ไม่รู้
เนี่ยแม่จะเอาต้าไปปล่อยแล้วไปปล่อยป่า
เออใต้อย่างกระป๋อวะ ปอบ
<laughs> ไม่ว่าน้องไอ้เจ๊ ที่ชอบว่าน้องอ่ะ น้องมันจะสวยอิงฟ้า ใช่ไหมคะโอ้โหสะบัดใหญ่สะบัดใหญ่โอ้โหสะบัด <laughs> น้องอิงฟ้า อิงฟ้ ก็ยังสวย
ตอนนี้เราก็เดินทางต่อไปนะคะ ซึ่งสองข้างทางเรานั้นเต็มไปด้วยหมอกทั้งนั้นเลยนะคะ หมอกหนามากๆเลยนะคะ บางจุดนี่มองไม่เห็นทางเลยนะคะ โอ้บรรยากาศนะคะ ดีมากเลยค่ะ ช่วงเช้านะคะ ตอนนี้ก็6 โมงกว่าๆนะคะ ซึ่งเราก็ต้องค่อยๆขับไปนะคะ เพราะว่า มองไม่เห็นทางเลยจริงๆค่ะ หมอกเยอะมากๆ หนามากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงเขื่อนวชิราแล้วนะคะ เขื่อนแบบ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ธรรมชาติร่มรื่นดีมากๆเลยนะคะ คนไม่มีเลยนะคะ เพราะเรามาถึงนี่ก็ประมาณ6 โมงกว่านะคะ เขาเปิดให้เราเข้าได้ตั้งแต่6 โมงเลยนะคะ ที่นี่นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูบนเขื่อนกันนะคะ
อยู่ตรงนั้น ฉันบอกแล้วเขื่อนตรงนั้น เขื่อนที่เราเคยมา ที่เราเคยมา สูงมากเขาบอกว่าสูงมาก สูงมากก็รู้ว่า ตาบอกว่าบ้านไม่เห็นจะสูงป้าตาบอกบ้าน
ตอนนี้นะคะอยู่ที่ 25 องศา อุ้ย โอ้น่ากลัวจังเลย
สวย
น้ำมันใสอ่ะ
สวยอ่ะ ตัวอะไรบ้าง
ไปเดินไปเลยพ่อเดินไปนู่นเลย
ขับรถไปจักรยานสวยจัง
พ่อขี่จักรยานได้
พ่อที่บอกว่าไม่อยากเล่นน้ำที่นี่
ขี่จักรยาน
ไปลูกเดินไป
พ่อที่บอกว่าเล่นน้ำ
พ่อหาไม่
ตอนนี้เราก็ลงจากเขื่อนมาแล้วนะคะ เราก็ จะแวะน้ำตกเกริงกระเวียต่อนะคะ เพราะว่าเป็นทางผ่านนะคะ ปลายทางของเราคือสังขบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป สังขะนะคะ แต่ตอนนี้ขอแวะน้ำตกเกริงกระเวียก่อนนะคะ เพราะเด็กๆเริ่มหิวข้าวกันแล้วนะคะ เราก็จะพาเด็กๆกินข้าวที่นี่ก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะเล่นน้ำที่นี่สักพักหนึ่งนะคะ แต่ไม่รู้ว่าน้ำจะแรงไหมนะคะ
ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวแม่จ่ายค่านี้ก่อน ว้าว ค่อยๆวิ่งที่ไม่ต้องวิ่งลูก เดี๋ยวน้องหล่นน้องวิ่งตาม ได้ค่อยๆลงนะคะ ลงมาลูกค่อยๆลงทีละก้าว โอ้มันธรรมชาติ ลงมาดิตรงนี้สูงลูกอันนี้สูง อุ้ยเดี๋ยวนะเห็นไหมแม่บอกว่าสูง ไป อุ้ยน้ำตกสวยมากเลย สะพานเชื่อมรัก มันแรงนะลูกเขาบอกเล่นตรงนู้น เล่นไม่ได้นะแรงมากเลย กล้าเดินไปแล้ว
เด็กๆอดเล่นน้ำเลยนะคะ เพราะว่าน้ำตกแรงมากเลยค่ะ เล่นไม่ได้นะคะ โอ้ น่าเศร้ากันเลยนะคะ เด็กๆนะคะ เดินดูกัน อย่างเดียวเลยแล้วกันนะ
อันตรายระวังลื่น สะพานเชื่อมรัก ขึ้นไปดูพี่ขึ้นไป หน้าพี่ขึ้นไป มาทำไม ได้ไม่ได้น้ำแรงอะ
น้ำแรง
เด้อโอ้ยน้ำตกอ่ะอุ้ยอุ้ย เห็นน้ำตกไหมคะทุกคนน้ำตก เนี่ยตัวอะไรมันกินไม่รู้อะ ตัวอะไรมันกินอะ เหมือนแบบ มาเร็วอุ้ยตรงนี้บ่าเล่นได้เนี่ย โอ้ยนี่มันไม่มีสะพานแล้วลูกได้แค่นี้แหละมันเป็นดินขึ้นไปแล้วอะ มันไม่มีสะพานแล้วมันต้องเดิน ลัดนี้ไปแล้วอะ เออ ไม่มันต้องเดินขึ้นไปตรงนี้ได้อยู่มั้งแต่มันไม่มีสะพานแล้ว
อ๋อนึกว่ามันจะจบตรงนู้น
มันสุดทางแล้วนะคะ
มันจบมัน
ได้แค่นี้อะ
ถ้าดูในมุมเลย
อุ้ยแมงมุมเลยอะ ทุกคนดูแมงมุมอะไร ไปลูกปะ
มันไม่ได้
ไม่ไปแล้วพอแล้ว
เที่ยว
แล้วกินข้าวนี่กันนะ
แม่ไปบอกเขาบอกว่าจะมา
ไม่ใช่
นี่ค่ะนายพรานของเรานะคะ
คืออะไรอ่ะ
นายพรานหล่อมากเลยค่ะ
เดินไม่วิ่งไม่วิ่งนะ
เนี่ยตัวอะไรมันกินไม่รู้ อะไรนะเหม็นสาบเหมือนลิงอะกินแบบคล้ายๆลิง ใช่ไหมต้าเอ๋ ต้ามันเดินเข้าป่าอะไรคะ
ไม่ แม่อันนี้แม่ใครอะคะ
ต้าเจอตัวอะไรมั่งยัง ต้าเจอตัวอะไรมั่งยังคะ
ยังเลย
เจอตัวอะไรมั่งคะ
ปลาอย่างเดียว
เจอไหม
ได้นึกว่าข้างบนได้
ปลา แค่ปลาอย่างเดียว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เขายกมือไหว้ด้วย กินมาม่า บ้าเหรอ ไปหาโต๊ะนั่งไป นั่งโต๊ะไหนคะ นั่งนี่เหรอ นี่โต๊ะพี่ตี้นี่ลูกมันหลายคน นั่งตรงนี้
นะพอเรียก
ตอนนี้ก็พัก ทานอาหารก่อนนะคะ ตี้สั่งอะไรมากิน
แม่อยู่ไปเอาน้ำเนี่ยก่อน
ต้าสั่งอะไรมากินคะ
ไม่ พี่กินน้ำเปล่า
พี่ต้าสั่งอะไรมากินคะ
ก็บอกว่ากินน้ำเปล่า
กินน้ำเปล่าลูกไม่กินน้ำอื่นเลยไม่สบาย
นี่ไงน้ำอุ่น
อุ้ยหอมมาก
ฮะ
จังเลย แม่ครัวทำอะไรให้กิน
ไข่เจียว
บรรยากาศดีมาก
จะข้าวไข่เจียวด้วย ดูดิ
นี่ค่ะ เป็ดชอบไปถ่ายหน้า เป็ดหล่อเกินไป
พ่อสั่งอะไรมา
และตอนนี้พวกเราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปนะคะ เราจะขึ้นไปบนด่านเจดีย์3องค์กันก่อนนะคะ เราจะไปไหว้ด่านเจดีย์3องค์กันก่อนนะคะ และนี่ก็คือข้างทางของเรานะคะ ซึ่งเต็มไปด้วย เหวนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ตอนนี้นะคะ คนขับรถเราก็จะอ้วกแล้วนะคะ เพราะว่ารู้สึกเวียนหัวแล้วนะคะ แล้วก็ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ด่านเจดีย์3องค์ของเราก็ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า มีอะไรบ้างนะคะ
ให้เด็ดยอดแดงๆนี้ใส่กระเป๋าไว้นะคะ เพื่อที่ว่าความที่เราขอไว้จะได้สำเร็จเงินทองจะได้ไหลเข้าค่ะซ้ายมือเจดีย์องค์แรกของที่นี่เราขอเรื่องเกี่ยวกับการงานองค์ตรงกลางขอโชคลาภนะคะองค์สุดท้ายก็ขอเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพครอบครัวค่ะองค์ด้านซ้ายมือนี้เป็นองค์ดำนะคะ ส่วนองค์ตรงกลางเป็นพระพินางกัลยาของไทยเราค่ะ ก็คือเป็นน้องของพระนเรศวรค่ะ ส่วนด้านนี้ก็เป็นองค์ขาวนะคะ ก็คือเป็นกระดูกเป็นบางส่วนแต่ไม่ใช่ทุกชิ้นนะคะ อธิษฐานขออะไรก็จะสำเร็จนะคะ แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนค่ะ ถ้าจะล้างดอกไม้ไหว้สักการะเจดีย์สามองค์ก็ด้านนี้ได้นะคะ ดอกไม้พวกเราไม่เวียนค่ะไหว้แล้วก็คือไหว้เลยค่ะ หนูขายกำละ20 บาทชุดละ50 บาทค่ะ ชุดหนึ่งก็จะเป็น3กำอย่างนี้ค่ะไหว้เจดีย์สามองค์ ก็คือเวลาเราไหว้ให้ไหว้เจดีย์ละกำแล้วก็เด็ดองค์ละยอดค่ะ
เอาสามกำเลยสามกำเท่าไหร่นะ
3กำ50ค่ะพี่ชุดหนึ่งค่ะ
ก็สามกำสาม
นะ อันนี้เวลาไหว้ให้ไหว้เจดีย์ละกำแล้วก็เด็ดองค์ละยอดนะคะสามองค์ให้เด็ดสามยอดละยอด
ใบอะไรนะคะสำเร็จ
เป็นใบยอดสำเร็จค่ะพม่าก็เรียกอังกฤษค่ะ
โอเคคนละกำ
ขอบคุณนะคะขออะไรก็ได้ค่ะ
อันนี้ก็
ตอนนี้เราก็ไหว้เจดีย์สามองค์กันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นในตลาดนะคะ
เบอร์อย่างนี้ได้ แต่ทางนู้นเข้าไม่ได้ โอ้ยล่มฉันน่ะ คิวล่มแม่ทำไมมันขาดแล้วนะ
เนี่ยไอ้ตัวบริษัท
ให้ถืออะไรก็ไม่เอา
ถือลมไม่ไหมครับ
ตีดอกไม้ไหม
มาด้วยกันมาด้วยกันมาด้วยกันแค่องค์ดำแล้ว
อาตีไหว้กับแม่ไหม
ที่นางเนี่ยองค์ขาว เห็นไหมไม่ได้เห็นมันเดินกัน ตก ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับ เรารู้แค่ว่า องค์ดำคือ ใคร องค์ขาวคือใคร
ตลาดใหญ่มาก
องค์ตาเขาคืออะไรนะ
องค์ดำพระนเรศวร องค์ดำองค์ ริมนะเจดีย์แรกองค์ดำพระนเรศวร
อ่ะ
อันกลางน้อง
เกี่ยวกับการงาน
พ่อเอาไปอันหนึ่ง
เกี่ยวกับ การงาน
พ่อไปอันหนึ่งเดี๋ยวไหว้ทีละคน
เนี่ย
นี่ค่ะสั่งค่ะไปลูกไปไป
เจดีย์แรกคือเจดีย์ของพระนเรศวรองค์ดำ เกี่ยวกับการงาน
ข้อไหนสองค่ะ
เนี่ยเขาดู องค์สองคือพี่สาว พระธิดาของภรรยา
เอาไหว้ ตะกอ ตากอตากอ เดินไปเลยลูก มันไม่มีอะไรหรอกค่ะ <laughs> เห็นร้านของเล่นเนี่ย ไปเลยไปไป ไม่เอาแล้วของเล่นไปเดี๋ยวไปเล่นน้ำแล้ว ตังอเมริกา บ้านเพิ่งไปซื้อเมื่อวาน ถึงของรถ เดี๋ยวถึงแบบ เฮ้ยเฮ้ยเจอพม่าเลย น้ำมันในนั่นนะพ่อน้ำมันทานวดอะที่เนี่ยดีนะ ของเคยซื้อ จริงเหรอ
ต้นไม้ดินก็มีนะคะต้นละ10 บาทจ้าค้าแบบไปได้นะคะก็มีหลายแบบ
ถ้าแบบนี้เอาออกไปทหารเขาจะเอาลง
ไม้ดินหน่อละ10 บาทอย่างเงี้ยได้นะคะต้นไม้เด่นต้นละ10 บาทนะคะ
ปืนเท่มากเลย เขาบอกอะไร ปืนไม้น่ารัก พอแล้ว หมดแล้วลูกไป
อันนี้เขาแล้วก็มีสีขาวด้วยมันมีสามสี
นู่นไปทางนู้นลูก เขาซื้ออะไรกันนะพ่อ เขาซื้ออะไรกัน อ๋อกาแฟพม่าไหม
ร้านนี้ก็จะมีคนเยอะเป็นพิเศษหน่อยนะคะ เพราะว่า
ร้านมัน
ที่เห็นนะคะ เขาจะขายพวกบุหรี่เหล้านะคะ ราคาจะถูกต่างจาก
นี่ช็อกโกแลต
ที่บ้านเรามากเลยนะคะ
นี่นะ
คนก็คงจะซื้อไปขายกันนะคะ แต่ข้างนอกก็จะมีด่านตรวจนะคะ เขา ให้เอาไปไม่เกินคนละ1อย่างหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ
เอามั่งเหรอพี่ยุทธ
ที่รู้ๆมานะคะ
เอาอะไร
คุณพีรยุทธ์ก็ไปแอบมองนะคะ สนใจอะไรก็ไม่รู้นะคะ จะซื้อเหล้า
ว่า
ไป
เฮ้ยเกมเท่ว่ะ
บ้านหรือเปล่านะ
มันคือ <coughs>
เขาเรียกว่าอะไรนะ
มันเรียกอะไรไม่ทราบ ชื่อมันอะไรชื่อ
อ๋อตัง
เท่าไหร่50
50 บาท โอ๊ย ลงไม่ได้
เห็นควักเหมือนลูกตังนะ
มีปะ มีเขามีแบงค์ยี่เยอะนะ มันไม่ต้องใช้น้ำจิ้มใช่ไหมเนี่ย เหมือน <laughs> แล้วค่ะ โอ้กินแล้วก็ นี่ก็อร่อย อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ เปรี้ยวอะไรคะไม่เอานี่นะ เต้าอะไร
นี่มาม่าเผ็ดมาเลเซีย
มาม่าเผ็ดมาเลเซียอยู่ไหนวะ ไหนอูจะไปต้มที่ไหนล่ะเจ๊ เอาไปกินเล่นก่อนเอาไปเดี๋ยวให้พี่เขาจ่ายตังค์
ตอนนี้เราก็ออกมาจากด่านเจดีย์3องค์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่พักของเรานะคะ ซึ่งอยู่ บนสะพานมอญนะคะ เดี๋ยวไปชม ต่อกันคลิปหน้าเลยนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แม่ตัดไม่ไหวค่ะ มันยาวเกินไป บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ กดเลยกดเลย